วันนี้นะคะแนนนะคะจะพามาดูนะคะว่าเครื่อง gb spa ที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันว่ามันคืออะไรนะคะ เราจะมาดูผลลัพธ์กันเนาะทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะขอแนะนำก่อนนะคะว่ามันคือเครื่องอะไรนะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่ามันเป็นแผ่นโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะเราจะใช้ลูบลงไปบนผิวเรานะคะ ไม่ทำให้เราเจ็บหรือว่าอักเสบหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เหมือนเราไปฉีดคาร์บอกซี่หรือว่าไปทำ Vaser นะคะ มันจะเจ็บแล้วก็ช้ำนะคะ ขั้นตอนการใช้นะคะ ง่ายมากใช้กับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเปิดเครื่อง นี่นะคะ เปิดเครื่องปุ๊บไฟจะติดแบบนี้นะคะ ก็คือ 1 ครั้งเนี่ยจะใช้เวลา 5 นาทีทั้งหมดนะคะ เราก็ลองเอามือจับดูนะคะ มันดังปี๊ดแล้วแสดงว่าเครื่องทำงานนะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการใช้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันยาวเกินไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวิธีสอนการใช้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็มีเครื่อง GB นะคะ แล้วก็เจลหลอดนี้นะคะ เราบีบลงไปเลยนะคะ ใช้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ต่อครั้งก็ประมาณเหรียญ10 บาทแค่นี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ เรามาดู ขาน้องส้มกันดีกว่านะคะ ว่าขาน้องส้มเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูนะคะจากขาน้องส้ม นี้นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> มันเป็นเซลลูไลท์ค่ะ เกิดจากน้องส้มนะคะลดความอ้วน แต่ว่าน้องส้มอะค่ะไม่ได้ออกกำลัง ก็เลยทำให้ขาเป็นเซลลูไลท์แบบนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเครื่อง GB อ่ะช่วยน้องส้มได้ยังไงบ้างในครั้งแรกนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีน้ำแร่นะคะ ตัวนี้ สำหรับช่วยผลักเจลนะคะ เข้าไปสู่ชั้นไขมันของน้องส้มนะคะ <laughs> ให้ได้ประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะคะ หรือว่าจริงๆอ่ะเราจะใช้พวกน้ำแร่ที่มีอยู่บ้านเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีอยู่แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเนาะ ลองดูนะคะ วิธีการเราก็ฉีดเข้าไปก่อน อยากให้ดูตรงนี้มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ น้องส้ม เราฉีดน้ำลงไปก่อนนะคะให้มันชุ่มนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาฉีดที่มือเรา ให้มือเปียกนะคะ แล้วเราก็มาเปิด ปุ่ม มือที่เปียกนะคะ ให้จับให้โดนโครเมียมแผ่นโครเมียมรอบๆนี้นะคะ แล้วการที่เราทำให้คนอื่นนะคะ เราต้องเอามือที่เปียกข้างหนึ่งจับขาหรือว่าจับส่วนของร่างกายที่ไหนก็ได้นะคะ ของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็แตะลงไป เห็นไหมคะ มันจะมีเสียงตี๊ดนะคะ การมีเสียงตี๊ดเนี่ยนั่นหมายความว่าเครื่องทำงานนะคะ การหมุน เราก็จะหมุนแบบนี้ก่อนนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ขึ้นลง ขึ้นลงนะคะ หมุนเป็นแบบนี้ ขั้นตอนการหมุนแบบนี้เนี่ยช่วยตีให้ไขมันนะคะ แตกออกมาก่อน น้องส้มขา จับตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ นะคะ เห็นไหมคะ ช่วงตรงนี้มีไขมันแบบดูรู้เลยว่ามันคือไขมันนะคะ เราก็ถูหมุนหมุนหมุนไปเลยค่ะ ก็ถูไปประมาณสัก2นาทีนะคะ2นาทีเสร็จเราจะใช้วิธีรีดอย่างนี้นะคะ รีดเก็บไขมันเข้าบริเวณขาหนีบหรือว่าข้างล่างข้อพับ ตรงนี้นะคะเพราะว่าตามข้อพับเนี่ยเป็นจุดของต่อมน้ำเหลืองของร่างกายนะคะช่วยให้ ไขมันน่ะที่เรารีดไปอะค่ะไปขจัดออกทางน้ำเหลืองเนาะเป็นกระบวนการทำงานของร่างกายโดยธรรมชาตินะคะเพราะถ้าเราเนี่ยตีให้มันแตกแล้วอะเราจะไปทิ้งที่ไหนมันก็จะอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องรีดช่วยเขาให้มันไปสู่ทางออกหน่อยเนาะ เราจะใช้วิธีทำของน้องส้มนะคะประมาณ สัก10นาทีนะคะ วิธีการใช้ก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยว10นาทีเรามาดูกันนะคะว่า น้องส้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เรา ใช้เจลหลอดฟ้าแล้วนะคะเรามาใช้เจลหลอดขาวนะคะประมาณนี้นะคะต่อขาหนึ่งข้าง นี้นะคะเราก็ทาไปนะคะเพื่อยิ่งช่วยให้กระชับมากขึ้นนะคะ ทาไปเลยนะคะแบบนี้ เนื่องจากน้องส้มทำแค่ครั้งแรกนะคะเซลลูไลท์เนี่ยมันก็จะแบบยังไม่หายไปหมดเนาะเพราะว่ากว่ามันจะสะสมมาขนาดนี้ต้องใช้เวลาตามอายุเราเลยอะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบทำบ่อยๆนะคะ ต่อมาแรปนะคะเราไปขโมยในครัวมานะคะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแบบแพงๆก็ได้ค่ะใช้ขโมยในครัวเนี่ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้แรปนะคะวิธีการแรปนี่ค่ะพัน เลย มันจะช่วยให้ไขมันที่แตกตัวเมื่อกี้นะคะ กระชับขึ้น นะคะ จริงๆถ้าเราจะไม่แรปก็ได้แต่ว่า มันก็จะเห็นผลนานขึ้นแต่แรปอะค่ะมันก็จะช่วยให้เราเห็นผลเร็วขึ้น นะคะ แรปแค่นี้เองนะคะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีหรือว่าคุณแม่บ้านนะคะจะไปทำความสะอาดบ้านก่อนก็ได้นะคะหรือว่านอนหลับไปเลยทิ้งมันไปเลยก็ได้นะคะแล้วก็ตื่นออกมาก็ค่อยแกะออกนะคะก็จะทำให้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผลจะเป็นยังไงนะคะของน้องส้มเราใช้ประมาณ10 นาทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ครบแล้วนะคะ10 นาทีนะคะเรามาดูขาน้องส้มกันนะคะว่าเป็นยังไงขาด้านนี้คือด้านที่ทำเห็นไหมคะ คือจะบอกว่าแค่10 นาทีอะค่ะขาน้องส้มแบบเซลลูไลท์อะค่ะที่หย่อนๆตอนแรกอะแบบหายไปหมดเลยอะค่ะแล้วดูข้างที่ไม่ได้ทำสิคะ นี่นะคะ
แค่จับอะค่ะเรารู้สึกได้ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะความตึงของเนื้อค่ะกับข้างเนี้ยคือมันชัดมากอะค่ะ นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราทาเดอร์มาติกครบเซตจะเป็นยังไงกันนะคะ